บ้านในฝันหลังนี้เป็นใครก็อยากได้ไว้ครอบครอง วันนี้เราพามาพบกับบ้านเดี่ยวสุดหรูสไตล์ European แปลงมุม หน้า Clubhouse พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว โครงการ แกรนดิโอ ฟิวเจอร์ รังสิตทำเลดี เดินทางสะดวก โครงการระดับ Luxury บ้านเดี่ยวสุดหรูสองชั้นหลังนี้ เป็นบ้านใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังมุม หน้า Clubhouse ขนาดที่ดิน แปดสิบแปดจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ เหมาะมากสำหรับพักอาศัย เพราะทำเลใกล้ห้างฟิวเจอร์พาร์คสเปลและสนามบินดอนเมือง ใกล้ทางขึ้นลงโทลเวย์ ยิ่งทำให้การเดินทางมีความหลากหลายและสะดวกมากขึ้นนะ แบบบ้านมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร และมีพื้นที่สีเขียวรอบบ้าน ข้างบ้านยังมีพื้นที่เหลือสร้างซุ้มนั่งเล่นในสวนได้ แบบบ้านมีกระจกบานใหญ่รอบตัวบ้าน ข้อดีคือแสงจากภายนอกจะส่องเข้าในตัวบ้านได้อย่างทั่วถึง เริ่มจากทางเข้าบ้าน สามารถจอดรถได้ สาม คันสบายๆ ประตูเข้าออกได้ สาม ทาง ชั้นหนึ่ง เมื่อเข้ามาเจอพื้นที่ห้องโถงแบบ Double Volume มีทั้งโซน Living Area โซน Dining Area พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว ห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องออกกำลังกายได้ และมีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ ส่วน Service Area จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือ มีทั้งห้องครัว ห้องซักรีด โซนตากผ้าเป็นหลังคาสกายไลท์ ซึ่งจะแยกกับพื้นที่ส่วนตัวกับคนในบ้าน รวมทั้งยังมีห้องแม่บ้านและห้องน้ำที่แยกเป็นสัดส่วนเรียบร้อยดี ชั้นสองของบ้านจะเป็นส่วนของห้องพักผ่อน ห้องพระและห้องนอน เมื่อขึ้นบันไดจะเจอกับพื้นที่ Family Living Area ก่อน ซึ่งจุดเด่นของบ้านหลังนี้ คือเห็นวิว โซนน้ำพุ และพื้นที่สีเขียวหน้า Clubhouse ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สดชื่น และใส่ระบบคุณภาพอากาศ Flowsers Clean and Cool ทุกห้อง และอีกหนึ่งข้อดีของบ้านหลังนี้ จะสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ทุกห้องนอน รวมถึงมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ส่วนของพื้นที่ห้องนอน Master Bedroom มีอ่างอาบน้ำและห้องน้ำในตัว สถานที่ใกล้เคียง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สนามบินดอนเมือง โรงเรียนนานาชาติสยาม Dream World นับเป็นทำเลที่มีศักยภาพ ซอยรังสิตนครนายก สิบห้า ทำเลระดับ luxury ที่จะพุ่งแรงมากๆในอนาคต ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เหมาะแก่การพักอาศัยมากๆ บ้านใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยหรูหลังมุม หน้า Clubhouse มีสระว่ายน้ำส่วนตัว หายากสุดๆ หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อคุณลี ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด สี่ ห้า แปด สี่ หรือแอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอช property investor.